สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้ว วันนี้นะ
<laughs>
เจอทุกวันแหละ
เจอกันบ่อยเหลือเกินอะไรอย่างนี้แต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานถ้าคิดว่าเดือนเมษาเป็นไปได้
เออ อืม อืม
ป๋าคิดว่าป๋าจะสามารถที่จะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ คลาสฮวงจุ้ยพื้นฐานใช่ไหมคะ
เออ โอ้เปิดมาเรื่องนี้เลยเหรอเปิดเรื่องนี้เลยเอาเรื่องนี้เลยก็ได้อ่ะ
เอ้า พูดก่อนเพราะอะไรเพราะว่า
อย่าลืมใช่ไหม
ช่วงนี้เนี่ยลูกศิษย์ใหม่เราก็เยอะ
โอเค
นะคะแล้วก็เราห่างหายจากการที่
สอน
ท่านอาจารย์สอนในห้องเนี่ยพักใหญ่แล้ว
ใช่
พอลูกศิษย์ใหม่เยอะๆเนี่ยความเข้าใจพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมาก
ใช่
ที่จะสามารถ ทำให้คุณกลับไปดูแลบ้านตัวเองได้
อ่ะ
อย่างน้อยที่สุดนะคะ
ทีนี้มันนอกเหนือจากการที่ป๋าสอนฮวงจุ้ยสัญจรเนี่ยฮวงจุ้ยสัญจรเนี่ยนะมันก็เป็นอีกกรณีหนึ่งอันนั้นคือทำให้เราเข้าใจ
อย่างรวดเร็ว
ถึงสภาวะของพลังซึ่งมันมีความสำคัญมากกว่า นะ
เอางี้ เวลาเราจะเรียนฮวงจุ้ยเนี่ย
อ่า
อย่างแรกที่เราต้องรู้จักก็คือคำว่าพลังในวิชาก่อนใช่ไหมคะ
พลังใช่ใช่ เหมือนคุณจะทำฮวงจุ้ยเนี่ยเขาเรียกการบริหารพลังอ่ะแต่คุณไม่รู้จักพลังคุณก็บริหารมันไม่เป็น
เอาเป็นว่า
ฉะนั้น ในการสัญจรป๋าจะเน้นสอนเรื่องให้มองเห็น
ค่ะ
ให้เข้าใจในรูปแบบของพลัง
เขาเรียกว่าเข้าใจธรรมชาติของพลัง
เออ
เรียนรู้ไงก็คือเรียนรู้ความเป็นมาและเป็นไปของพลังซะก่อน
อ่า
นะคะเพราะมันคือ
อันนั้นคือ
indicator สำคัญที่เราจะใช้ในวิชาฮวงจุ้ยนะคะแต่ว่าการเรียนพื้นฐานฮวงจุ้ยนั้น
ถูก นะ อ่า
เราจะเริ่มเป็นหลักการและทฤษฎี
อ่าทีนี้พูดถึงฮวงจุ้ยหลักสูตรเร่งรัดเนี่ยนะ มันก็จะต้องใช้เวลา
ค่ะ
3 วัน 2 คืน ปูพื้นฐานนั้นเนี่ยหลายคนที่สงสัยว่าเอ้ยดาวมันเดินยังไง ดาวเนี่ยแต่ละทิศเนี่ยมันมีผลอะไรนะครับแต่ละตำแหน่งของมัน นะมีผลกระทบกับเรื่องอะไรกับใครบ้างอันนี้คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ต่อไป
หรือที่เราคุยกันว่า คนตะวันตกคนตะวันออก
อ่า
บ้านราศีต่างๆเป็นอะไรหมายความว่ายังไงทุกคนมีความสัมพันธ์กันยังไงจริงๆแล้วเนี่ยนะคะป๋าคะ
อ่า อ่า อืม
น่าจะขยายเป็น3 คืน 4 วันค่ะ
เดี๋ยวก่อนไม่เป็นไร
เพราะว่า2 คืน 3 วันนี้บอกว่า
ไม่เดี๋ยวเราจะต้องแบบนี้ไงเราจะย่อโดยการที่เราจะไม่ค่อยเอาเรื่องของพลังเข้ามายุ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดสัญจรก่อนนะ ให้เรียนเรื่องสัญจรสักครู่หนึ่งก่อน
ค่ะ
แล้วก็เวลาเรามาเปิดเรียนเร่งรัดเนี่ยเราก็ไม่กลับไปย้อนเรื่องสัญจรเรื่องพื้นฐานของพลังแล้ว
โอเค เราก็จะคุยกันเลยเรื่องทฤษฎีเบื้องต้นเอางี้ละกัน fundamental เขาเรียกว่าอะไรนะฮวงจุ้ย
อืม ล้วนๆเลย นะ
fundamental 1
เรื่องดาวเหิน
ค่ะ
เรื่องคน
เอางี้เรื่องทิศทั้ง8 เรื่องจตุรทิศเรื่องอัฏฐาเรือนเรื่องพลังภายในบ้านเรื่องราศีของคนนะคะ
เรื่องที่แบบ อ่า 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 เนี่ยอันเนี้ย
ทิศทางของบ้านประมาณนั้น
อย่างน้อยคุณจะมีความเข้าใจขึ้นอีกระดับหนึ่งซึ่งใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กิจกรรมนี้นะก็จะต้องมีที่พักนะต้องไปพักที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ ก็ เรากำหนดวันไว้แล้วที่มันไม่ตรงกับกิจกรรมอะไรเลยเนี่ยนะก็คือวัน
หมายความว่าการอาบน้ำอะไรเนี้ยไม่มีในช่วงเวลานั้นนะคะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราจะไม่ได้ห้อง
อืม อืม อืม
ค่ะ
เราก็จะเริ่มเรียนกันวันที่20เมษาย
ค่ะ
นนะ20เมษา21เมษาแล้วก็ไปจบที่22เมษา
อืม น่าจะเป็น
นะครับ
วันพุธพฤหัสศุกร์นะคะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะค่ะ
นะ ทีนี้ก็มันก็มีนะ จำนวนจำกัดเพราะว่าช่วงนี้เป็น social distancing เราก็ไม่รับเยอะนะ
ค่ะ
เราก็รับเอาพอดีพอดีนั่งห้องประชุมแบบหลวมๆแบบเปิดแอร์แบบติดเครื่องฟอกอากาศให้พวกเราสบายใจกันเนี่ยนะก็หลวมๆมีการ
อืม
swab test มีอะไรกันก่อนเนี่ยนะครับ ก็ประมาณสัก40คน
อืม
นะถ้าสนใจจะเรียนเที่ยวนี้เราไม่ต้องไปติดต่อคุณหมีแล้วมั้งนะเราติดต่อไปที่รีสอร์ทเลยดีกว่า
จ้ะ อืม
นะมันจะได้ง่าย
จะได้ไม่ยุ่งยากสำหรับเมย์นะคะค่ะ
นะ เดี๋ยวเราก็ให้เบอร์ไว้แล้วกันนะติดต่อไปที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะ ไปบอกเขาก่อนก็ได้อย่างน้อยจองไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่อง หลักการขั้นตอนอะไรเนี่ย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าบอกข่าวให้ทราบกันโดยทั่วๆไปก่อน
ว่าจองคอร์สฮวงจุ้ยพื้นฐานนะคะ2 คืน 3 วันค่ะ
นะ
20 ถึง 22 เมษายน ค่ะ
อันนี้ก็จบไปหนึ่งอันแล้ว
ค่ะ
ทีนี้
ฮวงจุ้ยสัญจร
พูดถึง เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวตีกันเดี๋ยวตีกันเราต้องแยกแยะ
อ้าว อ๋อโอเคโอเค ได้
สติปัญญาพวกเราเนี่ยถ้าคุยกันนะเดี๋ยวจะเอาสองเรื่องมารวมกัน
ค่ะ คือสติปัญญาพวกเราใช่ไหม <laughs> เพราะว่าเวลาคุยเรื่องหนึ่งแล้วข้ามอีกเรื่องหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลืมนะคะจะเอามาปนกันซะก่อนอย่างนั้น
ดังนั้นหลังจาก
วันนี้ป๋า
ข้อมูลและประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะเดี๋ยวนี้เรามาเรียนรู้เรื่องวิชาการกันนิดหน่อยแล้วกันจะได้เข้าใจ
จ้า ค่ะ อืม
จากครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องถึงพื้นที่กลางบ้าน
อืมว่ามีความสำคัญอย่างไรนะคะ
พื้นที่กลางบ้านเนี่ยเป็นตัวแทนของดาวห้าอยู่กลางบ้านนะครับเราก็รู้พอสังเขปแล้วล่ะ ควรมีอะไรไม่ควรมีอะไรควรจะเป็นยังไงนะพอลักษณะนี้พอได้ ทีนี้ในทิศถัดมานะครับจากการเดินหรือว่าการเคลื่อนที่ของดาวเนี่ยการเคลื่อนที่ของพลังเนี่ย พอจากตำแหน่งกลางบ้านดาวห้าแล้วตำแหน่งถัดไปเขาเรียกว่าดาวหก
อืม
นะดาวหกก็คืออยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ค่ะ เอาล่ะพูดกันง่ายๆว่าพอเราถ้าเกิดว่าเราคิดว่า
ก็
หมายเลข5คือต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งนะคะเกิดมาเป็นชีวิตเกิดมาเป็นตัวตนแล้วเนี่ย
อืม
ต่อมาก็จะพัฒนาไปที่ตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม อืม
คือความเป็นเจ้าบ้านเจ้าของความเป็นตัวตนของคนที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านนั้นตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ
นั่นแหละอันนั้นก็คือจะรวมไปจนถึง นี้ทิศเนี้ยมันคือทิศของเจ้าบ้านแหละ
อืม
นะ ความสำคัญก็คือคนที่เป็น เจ้าบ้านเนี่ยหมายถึงว่าคนที่มีอำนาจสูงสุดในบ้านนั้นอาจารย์ใช้คำว่าอะไรนะ
คนไหนเป็นรัฐมนตรี
คนไหนเป็นรัฐมนตรี
หรือว่าอะไรนะ will founder
วิฟาเดอร์
ไม่
แบ็ค
binder เดี๋ยวนะ เอางี้
แล้วสรุปว่าเป็นคนหาตังค์
พูดง่ายๆว่าเป็นพวกที่หาเงิน หมุนล้อหมุนกงล้อนะคะให้เกิดเงินขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็คือ
อันนั้นอ่ะ
เจ้าบ้านคือคนที่ต้องหาเงิน generate รายได้ และ บางครั้งเนี่ยบางครั้งคนหาเงินก็อาจจะไม่ใช่คนตัดสินใจเรื่องใหญ่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ยังไงเราก็ต้องให้เกียรติเพราะว่าถ้าไม่มีคนหาตังค์
ใช่ ก็จะไม่มีคนเก็บก็จะไม่มีเงินให้เก็บให้เลี้ยง
ไม่เก็บ
ภายในครอบครัว
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำฮวงจุ้ยเราก็จะเน้นไปที่คนหาตังค์
อืม
เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็คือคนที่เราเรียกว่าเจ้าบ้าน
แต่ในขณะเดียวกัน
หรือ ถ้ามันเป็นคนถ้าเป็นบุคคลเนี่ยถ้าพูดถึงว่าตำแหน่งตะวันตกเฉียงเหนือ
ค่ะ เป็นตัวแทนของใครบ้างหมายถึงใครบ้างนะคะในบ้าน
คือใคร มันก็จะหมายถึงผู้ชายสูงอายุ
ค่ะ
นะอันนี้ก็หมายถึงผู้ชายสูงอายุในบ้าน
อืม
ก็ประมาณนั้นเกิน48ขึ้นไปเรียกว่าสูงอายุแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้ยหรือว่าคนที่มีสถานะของความของพ่อ
ของคนที่เป็นพ่ออายุ30แต่เป็นพ่อก็มีผลนะมีอิทธิพลเหมือนกันในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
นะคะ ใช่ค่ะ หมายความว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็จะมีผลต่อคนคนนั้นเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันเป็นของตำแหน่งนะ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยนะ
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร
อืม
ตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยเกี่ยวข้องกับคนช่วยเหลือ
ค่ะผู้ปกป้องคุ้มครอง
คน สนับสนุน
ค่ะคนที่มีอำนาจเหนือกว่า
คน เพราะฉะนั้นในอุดมคติของจีนเนี่ยนะ เพราะว่าเป็นลัทธิเทพ
อืม
ก่อนที่จะเป็นพุทธศาสนามหายานเนี่ยเป็นลัทธิเทพเต๋านี่ก็คือลัทธิเทพ
คือเขาเรียกว่านับถือเทพเจ้าเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ย เขาเรียกว่าธรรมชาติเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้วิทยาศาสตร์อธิบายได้เพราะฉะนั้นก็จะต้อง
ใช่ใช่ใช่
แต่งเรื่องราวหรือว่ามีตัวแทนของพลังอำนาจของวิทยาของเหตุการณ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ธรรมชาติปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเพื่อที่จะทำให้คน เข้าใจแล้วก็มีครรลองไปในทางเดียวกัน
เพราะฉะนั้นทิศเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นตำแหน่งตัวแทนของสวรรค์
ค่ะ
หรือของเทพเจ้า
เราหลายครั้งเราเรียกกันว่าประตูสวรรค์นะคะตำแหน่งประตูสวรรค์ อยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
นี่ เนี่ยแล้วก็มันคือที่มานะที่มาที่ไปที่จะให้พวกเราเข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่อง อย่างเช่นที่เราเรียกพื้นที่ที่แพะหยางว่าฟ้าดินบรรจบ
ค่ะหรือว่าประตูมังกรประตูฟ้าดินประตูสวรรค์ตรงนั้นนะคะ
ทิศทางที่ฟ้าดินบรรจบหรือว่าเทียนตี่โฟ่เนี่ยนะ
อืม
ตี้เทียนไท่เนี่ยนะครับเทียนตี้
เทียนตี้นะเทียนคือฟ้าตี้คือดินนะคะ
ฟ้า ฉะนั้นหกเนี่ยมันคือตัวแทนของฟ้าคือของเทพเจ้าของสวรรค์
อืม ค่ะ
องศามันก็คือกลางองศาทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ที่สองอ่ะกลางเลยอ่ะ
มันคือกลางเลยไงมันคือกลางของ
คือ 315องศาของตะวันตกเฉียงเหนือทั้งหมด
นั่นแหละคือเส้นกลางเราถึงเรียกเส้นนี้ว่าเส้นสวรรค์
อืม
นะ อันนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ด้านหลัง
อืม
ในทางกลับกันมันก็จะเป็นกลางของทิศตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะคือ
ซึ่งอันนั้นเป็นตัวแทนของดิน
135องศานะคะ
นะเห็นไหมมันก็คือทิศทางที่เขาเรียกว่าฟ้าดินบรรจบ
อืม
ถามว่าทิศนี้มันให้ อิทธิพลอะไรบ้างหรือว่ามันมีผลอะไรบ้างในบ้านเรือนเรานะสมมติเอาในบ้านก่อน ถ้ารก สกปรก เป็นครัว เป็นส้วม มันก็จะทำให้เทพเจ้าไม่พอใจ
อืมล่วงเกินเทพเจ้า เพราะฉะนั้นพอพลังของเทพเจ้าไม่มีพลังของฟ้าไม่มาเท่ากับว่าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ
ผล คุ้มครอง
อืม
นะ
เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มักหาคนช่วยไม่ได้นะคะ
ใช่
มันก็จะรวมไปถึงการที่ทำให้คนที่เป็น backup ของเราเนี่ย ไม่ค่อย support เราหรือเป็นพวกเจ้านายก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้า
ทำดีให้ตายเขาก็ไม่เห็นหัว
อ่าใช่แล้วนะคะอืม
เห็นไหม อันนี้คือนี่คือหลายหลายคนที่บอกนะพยายามทำงานโอ้โหทำไมเจ้านายไม่รักเจ้านายไม่ปลื้ม
อืมอืม
เนี่ยคือเหตุผลว่าทิศเนี้ย
ค่ะ
มันเสียหายจากการเป็นอะไรบ้างก็อย่างที่บอกมาแหว่ง เป็นส้วม
อืม
สกปรกห้องเก็บของ ห้องครัว
อืม
เสียหายหมดเลย
ค่ะหรือแม้แต่เว้าแหว่งขาดหายไปนะคะคือบางบ้านเนี่ยมีโต๊ะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนืออยู่หน้าบ้านใช่ไหมแล้วก็เว้ากลายเป็นโรงรถไปนะคะเท่ากับว่า
ลงรถ
ตะวันตกเฉียงเหนือขาดหาย การที่ตะวันตกเฉียงเหนือขาดหายเนี่ยนะป๋า จริงๆแล้วเนี่ยเลวร้ายพอๆกันกับไทจีขาดหายเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกพลังมารวมตัวกันที่ไทจีแล้ว การเคลื่อนที่ของพลังจะเคลื่อนที่ไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือก่อนใช่ไหมคะ พอไม่มีทิศตะวันตกเฉียงเหนือให้เคลื่อนที่ไปเนี่ย
ไปไม่เป็นเลย
คือเหมือนกับเวอเลยงงเลยเอาไปไหนต่อดีเนี่ยเออ
นะ เห็นไหมมันสำคัญทุกๆจุดนะตำแหน่งเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่
แล้วมันมีข้อห้ามอะไรบ้างที่ตะวันตกเฉียงเหนือ
ก็ห้ามเหม็นไง
ห้ามเหม็นอันนั้นอันหนึ่งห้ามรกห้ามเหม็นละ
ข้อสำคัญอะ ห้ามมีไฟ
อันนี้สำคัญ
เออสำคัญมากนะคะ
บางคนเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นตำแหน่งสวรรค์แล้ว
ใช่
กูทำห้องพระเลย
จัดเออนั่นไงจัดเป็นห้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
ไม่ได้
บูชาเช้าเย็นจุดเทียนธูปเข้าไปนะคะ
ห้องนี้เขาห้ามมีกิจกรรมที่มีเปลวไฟเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่
นะ
หรือเป็นห้องที่บอกนั่นแหละตกแต่งด้วยธาตุไฟมากไปในทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็ไม่ได้เพราะอะไร
จุด จุดธูปเทียนก็ไม่ดี
ค่ะ
ทำกับข้าวก่อเตาไฟก็ไม่ดี
โอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ
นะเขาเรียกไฟเผาประตูสวรรค์นะคะจำไว้ว่า
ใช่ ค่ะ
จะทำให้เสียหายไม่มีคนช่วยเหลือ
ใช่แล้วก็เสียหายลามไปถึงเรื่องสุขภาพ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอภาวะพิฆาตแบบนี้นะคะไฟเผาประตูสวรรค์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่มักจะเจอบ่อยๆเลยนะคือเจ้าบ้านชายเนี่ยมักจะป่วยด้วยอาการของธาตุไฟเช่น โรคมะเร็งสมองหรือแม้แต่กระทั่ง
สายตาความดัน
ใช่เส้นเลือดในสมอง แตกหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะเป็นไปได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
เห็นไหม
อันตรายมากเลยอืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งโอ้ถ้ามันห้ามเยอะอย่างนี้ไม่ต้องใช้เลยแล้วกันเอาให้คนอื่นมาใช้
เออ
ไม่ได้นะครับ พื้นที่นี้นอกจากเจ้าบ้านคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์ใช้ คนอื่นห้ามใช้
เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวกับอำนาจบารมีอำนาจความเป็นเจ้าบ้าน อยู่เพราะฉะนั้นทันทีที่คุณให้คนอื่นไปใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริวาร ลูกน้องหรือแม้แต่คนรับใช้คนที่มาอาศัยอยู่หรือแม้แต่ลูกเนี่ยเข้าไปใช้ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือนี้แล้ว คนเหล่านั้นก็จะสามารถ ขึ้นหัวคุณได้เลยค่ะเออ
นะ
ขี่คอเลย
อันนี้พอสังเขปถามว่าแล้ววันนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกัน
จ้ะ ค่ะ
นะ วันนี้อาจารย์เบิกเนตรทีมงานให้เข้าใจเรื่องของพลังมากยิ่งขึ้น อาจารย์อธิบายว่าคำว่าจักรวาลเนี่ยหรือว่าสวรรค์เนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่มีขอบเขต
ไม่มีทิศทาง
ไม่มีทิศทางมันคือเป็นออร่าเป็นกลมๆ
อืม
เป็นพลังที่โอบอุ้มทุกอย่างไว้ เพราะฉะนั้น
ดูความเป็นจักรวาลความกลมของโลกแล้วกัน
นะเพราะว่าดวงดาวต่างๆมันก็ลอยเท้งเต้งอยู่ในจักรวาลกลมๆเนี่ยมันไม่ได้มีทิศทาง
ค่ะ ที่เวิ้งว้างใช่ อืม
เพราะฉะนั้น คนที่เข้าใจหรือคนที่ใช้พลังเป็นจะสามารถควบคุมมันได้ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ท่านอาจารย์เนี่ยวางตำแหน่งประตู5พญามังกร ในทิศทางที่เป็นฟ้าดินบรรจบก็คือ
อืม
หันหน้าเนี่ยนะหันหน้าไปรับพลังที่มาจาก
ค่ะ
315นะ บ้านเนี้ยมันจะเป็น
อืม
135นะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแนวร่วมของพลังที่มาจาก
สวรรค์
สวรรค์
จากจักรวาลนี้
นะ จักรวาลนี้ อาจารย์บอกว่ามันจะเริ่มต้นวัดได้วัดทิศได้มันจะต้องวัดจากไทจี
ก็ต่อเมื่อมีพื้นดิน มีตี้
เพราะฉะนั้นพลังจากสวรรค์ก็จะส่งลงมาที่จุดศูนย์กลาง
อืม อืม
ที่คือไทจี
ค่ะ
หลังจากนั้นมันก็จะวิ่งไปในทิศทางของมัน
อืม
ถ้าจำที่เราคุยกันได้จะเริ่มต้นจากตรง5ใช่ไหม
ค่ะ
พอพลังมาถึง5ปุ๊บพลังจากสวรรค์มาถึง5ปุ๊บมันจะเข้าไปที่ไหนก่อน
ไปหก
มันก็จะเริ่มต้นที่ 6เนี่ยซึ่งอันนี้เราไม่เคยคิด
อืม ค่ะ อืม
แล้วพลังมันจะไปเดินจบที่ไหน
อืมเดินจบที่สี่
4
อืม
เห็นไหม มันคือจุดเริ่มต้น
และจุดสิ้นสุด
และจุดสิ้นสุดเพราะฉะนั้น
ของพลังจักรวาลนี้
ใช่เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดมันชิดกันอย่างนี้
เชื่อมกัน
ที่ประตูสวรรค์
อืม
ที่ประตู5พญามังกร เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นพื้นที่โดยรอบนั้นน่ะมันจะมีพลัง
ที่เสมือนหนึ่งอ๋อเป็น
ของฟ้าดิน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
จักรวาล
เป็น รัศมีครอบคลุมเหมือนเราสร้างจักรวาลเหมือนสร้างคอสมิกใหม่
เออ
ขึ้นมาวงโคจรใหม่ขึ้นมาหนึ่งอันซึ่งมีประตูห้าพญามังกรเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง
เออ อ่า อ่าเป็นจุดศูนย์กลางซึ่งเป็นตัวดึงพลังก็กระจายออกไปรอบๆเนี่ยอาจารย์บอกว่าพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันเป็นเส้นทางแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่การที่เราจะนับพลังแบบคูณ
ใช่ไหมคะ แล้วก็พลังก็ โอ้ อืม
เพราะว่าคราวที่แล้วป๋าอธิบายไปว่าแพะหยางเนี่ยมันคือ8 เท่า
แปดเท่า ถ้าแปดเท่าเนี่ยถ้าเป็นคณิตศาสตร์คือคูณแปด
อืม
ค่ะแต่จริงๆแล้ว
อ่า มันคือกำลัง8
ยกกำลังแปด
เพราะว่าในหนึ่งเส้นทางของพลังที่มา
อืม
จากฟ้าดินบรรจบ
อืม
นะมันก็จะมี8ทิศ
อืม อืมอืมอย่างนี้นะดึงเข้ามาอย่างนี้
มันจะมี8ทิศ
รวมกันอืม
ฉะนั้นมันมีทั้งหมด8เส้นทางวิ่งเข้ามา
อ๋อ
มันก็คือแต่ละทิศเนี่ยมี8มี8
โอเคโอเค
แต่ละทิศก็มี8 เพราะฉะนั้นมันเป็น8คูณกับ8ก็คือ8กำลัง8
ครับ เท่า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 ขึ้นไป
ถูกต้องมันก็กลายเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่ายกกำลัง
อื
นะ
ม
มันก็จะมีพลังที่มหาศาล
อืม
ทีนี้อาจารย์ยังแนะนำเพิ่มเติมไปว่าสมมุติถ้าเรามีที่อื่นมา
สมมุติว่า
ก้อยทำ
ทำปีจักจั่น ทำท้องมังกร
แล้วมีพลังติดตัวเป็นปีกจักจั่นท้องมังกร
อืม อืม
มาอยู่ที่แพะหยาง
ค่ะ
ซึ่งเป็นแนว135
ค่ะ
ก็จะทำให้ไอ้พลังที่ติดตัวนั้นน่ะ ยกกำลัง8ไปด้วย
คุณพระ
เห็นไหม
เอ้าโอ
อาจารย์บอกแล้วว่าไม่ได้ทำเล่นๆนะวัดแล้ววัดอีกประตูกว่าจะให้มันได้
้
กว่าจะวางค่ายกลแบบนี้ได้นะไม่ได้ทำไว้เล่นๆ
ไม่ได้ทำไว้เล่นๆอืม
เพราะว่าต้องการกำลังมากมหาศาลที่จะช่วยลูกศิษย์ในเดือนพฤษภาคม
อืม ค่ะค่ะ
เลยจำเป็นต้องใช้พื้นที่ที่มีพลังมหาศาล
อืมอืม
นะ อ่ะทีนี้ป๋าก็พูดไปเยอะแล้วนะใครสนใจอยากจะทำติดต่อด่วนเลยนะที่คุณโอ 0818104229 0818104229 นะ
เอางั้นวันนี้พอแค่นี้
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งหน้าเรามาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยสัญจร
เรา ใช่ค่ะ ค่ะโอเควันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ